สวัสดีปีใหม่เพื่อนบ้านชวนชมทุกท่านครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูการจัดสวนใหม่ของสวนบ้านชวนชมครับ วันนี้มุมหน้าบ้านแบบนี้ครับเพื่อนก็จัดสวนมานะครับ ช่วงนี้นะครับไม่มีฝนก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับ ใบหล่นมาน้องก็กำลังจะแทงช่อดอกนะครับ สวยๆนะครับเนาะพาเพื่อนไปเดินดูกัน สวยมุมนี้ก็สวยนะครับ ต้นแรกก่อนเลยครับเพื่อนต้นแรกนี่สวยงามนะครับ เป็นเพชรปนานะครับ ต้นนี้ก็สวยครับ อันนี้จะเป็นกรุงเก่านะครับเพื่อนแต่เพื่อนๆดูเองนะครับ ไล่ดูไปเรื่อยๆนะนะครับ บางท่านก็อาจจะไม่ชอบดูการพากย์นะครับ การบรรยายนะครับ ตัวนี้สวยครับ ไม้ตัวนี้อยู่ที่ สิบสอง ปีนะครับ สวยกิ่งเมนได้นะครับ ตัวนี้รากธรรมดีครับ รากธรรมชาติ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ครับจะออกไปทางกรุงเก่าครับเพื่อน ไปทางกรุงเก่า สวยงามนะครับ ตัวนี้โอ้โหกิ่งเลื้อยเลยครับเพื่อน กิ่งเลื้อยเลย อันนี้สิบปีครับ สิบปีนะครับต่อนะครับ อัตลักษณ์ได้นะครับ หนังเป็นหนังช้าง เริ่มเป็นหนังช้างแล้วนะครับเพื่อน เริ่มเป็นหนังช้างนี่นะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวครับเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนๆออกดอกมาก็จะเห็นเกสรแรดนะครับ ตัวนี้ก็โขดสวยครับ อันนี้อยู่ที่ สิบสอง ปีครับ ดูสีโขดนะครับ มีถลอกนิดนึงครับ ช่วงที่ขนย้าย ช่วงที่ขึ้นย้ายมาขึ้นกระถางตัวนี้นะครับ สวยๆครับ ต้นในครับ ต้นในก็สวยนะครับ ตัวนี้ก็สวยครับ คลาสสิกเลย อืม ชัดเจนครับ สวยๆเลยทีเดียวครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปมาจนถึงตอนนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเนาะ มาตรงนี้บ้างครับเพื่อน อันนี้จะเป็นทรงแท่ง ทรงแท่งนะครับผม มีอยู่สี่ต้นครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ทรงแท่ง ถัดมาข้างบนนี้ก็จะเป็นราชินีนะครับ อันนี้จะเป็นราชินีโคนคู่สวยอันนี้เป็นเพชรบ้านนาลากตะขาบนะครับเพื่อนนี่ก็จะเป็นเพชรบรรณาตัวนี้อยู่ที่ สิบสี่ ปีครับ เป็นทรงพระสังกระจายนะครับ ทรงพระสังกระจาย มีสะดือด้วยนะครับเพื่อน สวยๆ ทรงพระสังกระจายตัวนี้นะครับ ต่อเป็นพุ่มนะครับ พุ่มสวยแบบนี้เลยครับ พาเพื่อนๆมาดูเพชรมะนาวรากตะขาบต้นนี้ครับ สวยงามครับ ทุกต้นมีราคาหมดเลยนะครับ เพื่อนๆสนใจต้นไหนก็แคปมาได้เลยนะครับ ราคาต่อรองกันได้ครับ ต้นนี้จะเป็นรากธรรมชาติสวยงามครับ สวยงาม พุ่มดีนะครับ ใบนี่คือ สวยมากครับต้นนี้ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในสุดครับ ออกดอกพร้อมใบครับ นี่คือสะใจไหมครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของต้นไม้นะครับ ออกดอกได้พร้อมใบด้วยนี่คือไม่ธรรมดาครับ นี่คือราชินีพันดอกนะครับ ที่เห็นเหลืองๆนี่โดนแดดเผานะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับเพื่อนๆรดน้ำไม่ถึงด้วยกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ ใครที่เจอปัญหาแดดเผาช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะครับ ต้องรดน้ำเยอะๆตอนเช้าต้องรดให้ชุ่มเลยนะครับ ก็จะลดปัญหานี้ได้นะครับ หรือไม่ก็เอาสแลนสีดำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาคุม ตรงโคนไว้ได้เลย นะครับเพื่อนๆ อ่ะเบื่อเพชรบ้านนากันแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆมาดูกันต้นนี้กันบ้าง <coughs> สวยๆอยากจะนำเสนอเลยครับ ต้นนี้สวยงามพระรามแปดเลย อันนี้คือเป็นน้องชฎาดอกดกนะครับเพื่อนๆรากสวย รากสวยดอกดีนะครับเพื่อนๆดอกดีแบบนี้เลย ถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามให้ผ่านเลยนะครับตัวนี้ ชฎานะครับ อืมสวยครับตัวนี้ นะครับจิกได้เป็นพุ่มดีนะครับ เป็นพุ่มดีนะครับ แล้วก็ นะครับ เป็นพุ่มสวยๆแบบนี้เลย นะครับ ถัดมาครับเป็นเพชรบ้านนานะครับ ตัวนี้ทรงถังแก๊สนะครับ สวยงามครับตัวนี้ ไซส์นี้นะครับอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทรวมจะส่งให้นะใครอยากได้เพชรบ้านนาถังแก๊สตัวนี้นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาท อ่า เพชรบ้านนาตัวนี้ก็คลาสสิกดีครับเพื่อน ใครที่อยากได้แบบนี้นะครับเนาะ อันนี้แปดร้อยห้าสิบบาทครับใครที่สนใจ แปดห้าศูนย์นะครับต้นเล็กนะครับก็ไม่เล็กนะครับไม้เก่านะครับคลาสสิกมาก แปดห้าศูนย์อยู่ในกระถางสิบหกนิ้วครับ มาครับผม อันนี้เป็นมณีรัตนาครับทำรากโยงไว้ ทำรากโยงไว้แบบนี้เลยนะครับ สวยงามครับเพื่อน มณีรัตนาตัวนี้ก็น่าสนใจครับ ใครอยากได้ราชินีพันดอกครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมจะส่งให้ครับต้นนี้นะครับต้นนี้เนาะเป็นโคนคู่นะนะครับเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุ้มค่าได้อย่างคุ้มเลย นะครับถัดไปครับผมอันนี้จะเป็นทรงพุ่มนะครับเป็นกิ่งตอนนะครับ ตัวนี้ใหญ่นะครับใหญ่ขออนุญาตเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมจัดส่งให้ครับใครที่อยากได้โคนคู่แบบนี้ นะครับ ถัดไปอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้นะครับสวยงามนะครับเป็นราชินีพันดอกนะ นะครับต้นนี้ก็อยู่ที่นะครับแปดร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งให้ครับ สวยๆกันเลยทีเดียว นะครับสวยๆแบบนี้เลย แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับถือว่าคุ้มเลย นะครับใครชอบต้นไหนนะครับก็แคปไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้รัตนา ส่วนต้นนี้ครับคลาสสิกสุดๆครับผมน้องดำ ดอท คอม นะครับ ดี ดี ซี นะครับเพื่อน ดำอย่างที่เมื่อเทีเราลากตะขาบแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับสองร้อยห้าสิบ บาทรวมจะส่งให้ครับผม สวยงามนะครับใครที่ชอบไม้สีนะครับไม้ผิวสี แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับชอบตัวไหนก็แคปมาได้เลยนะครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีเราส่งท้ายกันด้วยนี่ผมชอบมากเลยตัวนี้ คลาสสิกดีนะครับแล้วก็ดอกดีนะครับดอกดีๆแบบนี้เลย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ